อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ อันนี้ก็ใช้แท่ง ห้า นาทีนะครับ แต่ใจร้อนครับ ไม่เอาถึงปลายไส้นะครับ ก็กราฟ ก็ถึงเลยแนวมานิดนึงนะครับ ผมก็กดลงนะครับที่ออเดอร์นี้ <laughs> ตอนนี้ก็ ใส่ไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออเดอร์ที่สอง ออเดอร์แรก ก็ ใส่ ยอดผิดนะครับ ใส่ไปไม่ได้เปลี่ยนยอดนะครับ ก็ใส่ไป สามสิบ อาจจะกลับตัวตรงนี้ไหม อ่ะ มา แท่งนี้เป็นแท่งแดงนี่ก็ โอกาสชนะก็สูงนะครับ ถ้าโอ้โห จะหลุดไหม หลุดแนวไหม โอ้โห หลุดแนว มีโอกาสหลุดแนวนี่แพ้เลยนะครับ อืม ไม่รอที่ปลายไส้นะครับ ถ้ารอตรง เส้นนะ จะ สวยเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ลุ้นอีกหลายนาที <laughs> ได้ลุ้นอีกหลายนาที เอาแท่งห้านาทีนะครับ มาลุ้นกันนะ โอ้หลุดไปแล้ว หลุดแนวไปแล้วนะครับ หลุดแนวไปแล้ว จะไหวไหมเนี่ย อืม หลุดแนวแล้วนะครับ แต่เขายวบลงเยอะเลยนะเนี่ย แท่ง แรกอะยังไม่หลุด แต่แท่งนี้ ไปแล้ว ไปยาวๆ ไปยาวๆ มากลับลงมาลูก กลับลงมาลูก โอ้โห ได้ตรง ยังไม่ถึงปลายไส้นะ แต่ก็ ผมว่าแท่งห้านาทีนี่ผมเรากดได้ตรง ไหนเราตรง มันไม่ดีดเหมือนแท่งหนึ่งนาทีนะครับ แท่งหนึ่งนาที แท่งไส้มันเป็นแท่งห้าวินะครับ เรากดเราจะไม่ได้ตำแหน่งที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่แท่งห้านาทีนี้เราได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะชนะไหม ดูก่อน จะกลับลงมาให้เราไหมเนี่ย โอ้โห โอกาสกลับลงมาน่าจะหลุดไหมเนี่ย ยากอยู่นะ ขึ้นเขียวด้วย อืม นั่นไง หลุดครับ หลุด หลุดนะครับ หลุด ใจก็อยากได้ปลายไส้แต่ใจร้อนนะ ยังไง มีลุ้นเนาะ ถ้ายังไม่หลุด ถ้ายังไม่หลุดไส้นะ ขอให้ยังไม่หลุดไส้นะ ถ้ายังไม่หลุดไส้ก็มีลุ้นนะครับ ยังไง ยังไงมาลงมาแล้วลงมาแล้วยังไม่หลุดไส้นะครับยังไม่หลุดไส้ ลงมาแล้วอ่าลงมาแล้ว <laughs> จะจบจะเสียวไหมโอ้ยังได้ปลายไส้แหละ แต่ใจร้อนกดนะครับพอได้ตำแหน่งก็ต้องการปลายไส้ของแท่งแดงนะครับ อันนี้ลองห้านาทีก็ผมว่าได้ตำแหน่งดีกว่า แท่ง หนึ่งนาทีนะครับแท่งหนึ่งนาทีเรากดบางทีโอ้มาติดข้างล่างนะครับ มาโอ้โหลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วอีกสิบวิจะไหวไหม อืมออเดอร์สุดท้ายนะครับถ้าชนะก็จบเลยนะครับอืมยวบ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  จะรอดไหม โอเคนะครับรอดนะครับ ก็ชนะไป